เราประดูครับ ผายออกหน่อยได้ไหมครับขออนุญาตรบกวน ไอ้หนูทนท้ายไม่ยกมือไม่รู้อะไรผู้พัน
เอา
อะไรมันติดอะไรป่ะไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรครับค่อยๆคุยกันครับค่อยๆคุยกัน
ออก
ออกมาแล้วเรือเร็วครับเรือเร็วท่านหนีออกก่อน
ไม่รอเลยประดูไม่ออกไปไส้แตกนะเว้ยในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคำหน้าทองพญาตากร่องน้ำแดงพายกับเรือพอเทพนรสิงห์ไปจะร่องน้ำเงินต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างยัดเยียดขวางปาใช้ให้กันและกันในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายแรงกับแสงหนีพรพญาตากพายแรงกับแสงหนีหรือพ่อสุชาติบอกว่าเรือมันขวางไม่เป็นไรชวนในนามเทพนรสิงห์8หนีโว้ยหนีโว้ยหนีโว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้พายแรงแสงจี้คู่นี้หัวเรือเสมอกัน
เอาละโว้ยตกลงปรงใจกันว่าเราจะไปลู่ไหนกันดีว่าถ้ามาลู่เก่าอันตรายเว้ยมีเรือทั้งสองลำทั้งแล้วทั้งคู่สังเกตกันเอาว่าใครจะพายมันให้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันหัวเรือเริ่มเสมอกันเอาล่องนั้นเว้ยไล่บีตีแรงแสงนำเล็กน้อยแสงนำเล็กน้อยดูผ่ามาครึ่งสนามผ่ามาครึ่งสนามเอาละเว้ยตัดสินกันเอาเอง
ไม่รู้ว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้กอดขอตีแรงสกี้มาเอาไว้มาดูตีแรงแซงดีมาจะทันหรือไม่ทันในเมื่อพญาตากพออนุญาตากกัดไม่ปล่อยทะเลาะไม่เลิกเลยปะทิ้ง88บอกว่าไปไหนไปกันต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเบียดต่างคนบี้เอาไว้อีก100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายเทพมาทิ้งไม่แพ้ไอ้พยักไร้ตายไม่เป็นเจ็ดสระบุรีจะหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อพญาตากกอดคอตีแรงแซงสู้พญาตากี้พญาตากี้พญาตากี้เทพนี้เทพนี้พญาตี้เทพนี้แล้วก็ปลดเกียร์ว่า